ลาก่อนเกอิชาเวอร์ชันนี้ เราจะไปพบกันเวอร์ชัน3เลย ไปยิงทรายแล้วตอนนี้ กระโดดลงผิดท่า <laughs> ไม่ต้องกลัวมันถลอกแล้วเราต้องไปลอกใหม่หมด ไปนู่นไปใส่คันแคปเลย สวยแหละ แต่ไม่ถูกใจ ก็ต้องทำใหม่ ไป เราจะไปดูเขายิงทรายกัน ช่างมันเถอะ ปล่อยให้มันกิ้งกิ้งคุลุงคุลุงอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวมันก็ต้องไปแล้ว โอเค เราไปกันต่อเลย วันนี้เราก็จะไปที่แปด <laughs> เพราะว่าเราจะไปยิงทรายกันในทุ่งนา เราพาเกอิชาเวอร์ชันนี้ เปลี่ยนโฉมใหม่ เราต้องไปยิงทรายกัน วันนี้ก็ได้อุปกรณ์ยิงทรายมาหลายชิ้น ก็จะเป็นเครื่องมอเตอร์ไซค์ด้วย เครื่องรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีฝาเกอิชาของเรา ถ้าไม่ถูกใจก็แค่เปลี่ยนใหม่ เราก็เสียตังค์ใหม่ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่า ยิงทรายแล้ว ยิงกลางแดดแบบนี้เลยนะ โอ้โห เดี๋ยวไปดูกันว่ายิงทรายเสร็จแล้วก็จะขาววิบวับขนาดไหน <laughs> ใช้เวลานานขนาดไหน เราตามไปดูกัน เราก็ถึงแล้ว กลางทุ่งนาจริงไหม <laughs> กลางทุ่งนาเลยจริงๆ นี่ ก็จะเป็นของที่เราต้องเอามายิงทราย เวอร์ชันนี้ เราลาก่อน แล้วพบกันเวอร์ชันใหม่ เตรียมอุปกรณ์ เครื่องยิงทรายก็เครื่องใหญ่มาก ต้องซื้อรถมาแบบว่าไว้ทุกเครื่องยิงทรายโดยเฉพาะ <laughs> อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ต้องได้เห็น กลางทุ่งนาเลย เพราะว่าไม่มีใครด่า จะไม่มีใครด่าเรา ดูช่างทำงาน มีพวงมาลัยไหว้ด้วยเห็นไหม ถือว่าเป็นการเคารพเครื่องมือทำมาหากิน นี่ดูเราต้องลากสายเห็นไหม อ้อ ต้องลากสายเข้าป่า <laughs> เดี๋ยว <laughs> ถึงแล้ว ลากสายเข้าป่า นี่ก็จะเป็น น่าจะเป็นหัวที่ไว้ใช้ยิง ดูสิ ต้องต่ออุปกรณ์ก่อน ช่างบอกว่ามาแล้วห้ามอยู่เฉย ต้องทำงานด้วย แค่ลากสายก็หอบแดกแล้วอะ <laughs>
เดี๋ยวแหละ
รถนี้อย่างเท่เลยอะแบะได้หมดเลยอะ <laughs>
มาแล้วมาแล้ว
มาตอนเราลากสายเสร็จแล้วอะ <laughs> นี่เมื่อกี้ไปแวะเติมน้ำมันมา
เฮ้ยเดี๋ยวฝาเอ็มดิ นี่ไอ้หยิบฝาหลังรถมาลงมาด้วย
ใครเห็นก็ต้องบอกว่าสวย แล้วยิงทิ้งทำไม <laughs> เดี๋ยวเจอเวอร์ชั่นใหม่อ่ะ สวยกว่านี้ เออ สวยกว่านี้อีก นั่งหลบร่มก่อน
นี่นะยิงที่ ใกล้ยิงในป่านะเข้าไปอีก5 กิโลนั่นนะ
เข้าไปอีกเหรอ
โอ้
โอ้โห นั่นคือชุดไอรอนแมนใช่ไหม <laughs> เครื่องมือก็หลายอย่าง อุปกรณ์ก็หลายอย่าง หมวกไอ้โม่ง หรือไม่ทำไม่ไปเรื่อยเอ็มอะ นี่เราก็มายิงกันแบบว่ากลางวันแสกๆเลย แดดร้อนมาก เรามายิงกันในป่าโล่งๆแบบเนี้ย เพราะว่าจะได้ไม่มีใครด่าเรา
เลยเนี่ยนะ
นี่เรานั่งหลบลม
ของอะไรอีซูหรืออะไร
ฮีโน่
โอ้ยโน่เกนก้า
ใช่ S700 ฝ่า S700 ช่างก็ไปยกมาละ เราอู้งานอยู่
โอ้
หลบลม
เห็นสวยไปเลย
ใครก็บอกว่าสวยแต่ไม่ถูกใจช่าง
ใครไอเอ็มหรือใคร
เอ็มด้วยหนูด้วย
โอ้โห
หัวเวน <laughs> เวน
แล้วมันโดนความร้อนไม่นั่นแล้วใช่ไหมตัวเนี้ยโดนความร้อนใช่ป่ะ
ใช่ ไม่เป็นไร
มันก็เหมือนสีที่เราพ่นสีเนาะ
ใช่
โอ้ มาฟังนี่นาเนี่ย
มาม่าสั่งยกลงมาแล้ว
โอ้โหเข้ามา3 โมงนี่แม่งแย่ว่ะ
โห ตอนนี้ยังร้อนเลยนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
นี่จะไป5 โมงแล้วเนี่ย4 โมงกว่าแล้วมั้งออกมาก็4 โมงแล้วอ่ะ ตัดหญ้านี่
เรานั่งหลบร่ม
ครึ่งชั่วโมงกว่า5 โมงแล้วอ่ะ
อู้งาน เข้ามาในรกในป่า
มาได้ป้าตัดเครื่อง
พร้อมยัง พร้อม
มันตัดเครื่องได้
<laughs>
เราแผนกเป่าอยู่นู่นเดี๋ยวแผนกตัดเครื่องก็อยู่นี่
นี่ก็เตรียมพร้อมแล้ว เตรียมติดเครื่องแล้ว
ซ่อมเครื่องหรืออะไร
เอาไปจอดไปดิเอาแล้วไปจอดไว้ทำไมอ่ะ จอดได้ไม่จอดเหรอ
ใช่
เออพี่กินหยอดเขาด้วย
โอ้โห ใครเห็นเวอร์ชันนี้ก็บอกว่าสวยแล้ว
เครือข่ายเดียวกัน พึ่งพากัน
แต่มันยังไม่ถูกใจเรา
เขาเครือข่ายเดียวกันไง
ยังไม่ถูกใจเอ็ม
เอาลูกผมนี่ดิมีฝาเล็กๆน้อยๆแหละ เออเดี๋ยว
ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่
มีหนังตัดหญ้า
ได้เยอะยังเนี่ย เดี๋ยวต้องแบกอีกเหรอ
งานมันไม่ค่อยถูกใจ ก็ต้องเสียตังค์ใหม่ วันนี้รอยคราบน้ำมันนี่ ตอนนี้เกอิชาก็ขึ้นเขียงละ
เองระวังเข้าตานะเกชาเองเรียบร้อย
เกอิชา เตรียมติดเครื่องตอนนี้เกอิชาขึ้นเขียงแล้ว
เบอร์มากรุงเทพเนี่ยเขาจะไปลงยูทูบเบอร์
พร้อมติดเครื่อง
ถ่ายทำ สารคดี
นั่นคืออะไรอะกระสือเหรอ
เดี๋ยวยังพร้อม
พร้อม พร้อมแล้ว
สตาร์ทเครื่อง
พร้อมแล้วติดเครื่อง
สายการไฟฟ้าสตาร์ทได้
<laughs> นั่นติดเครื่องแล้ว พร้อมแล้ว ใส่แว่นเหรอ ต้องใส่แว่นด้วย
ใส่วางระวังกระเด็นเข้าตา
โอเค ต้องใส่แว่นด้วย <laughs> เรามีแว่นใส่ ขั้นตอนก็หลายอย่างเนาะ หลายวิธี <laughs> ไม่เคยเห็นแต่ก็ต้องได้เห็น เร่งเครื่องแล้ว มาแล้วสายมาแล้ว โอ้ ทรายฟุ้งเต็มเลย หลุดเลยอะ เป็นแผ่นๆเลยเห็นไหมนะ ดูดู ดูสิ ดูสิ โอ้ หลุดลอกเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย นี่ถ้าไม่ใส่แว่นนี้อยู่ใกล้แบบนี้ไม่ได้เลยนะ ดูเห็นทรายมันกระเด็นปะ ฟุ้งเต็ม ต้องใช้สายจ่อแบบใกล้ๆเลย เพราะว่า เขาใช้ลมกับทรายละเอียดอะเป็นตัวดันออกมา กระเด็นโดนตัวนี้ยิบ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 เลยอะ นี่ใส่ชุดกระสือมาแล้ว <laughs> มาแล้วมือโปรมาเองแล้ว ต้องมีสายออกซิเจนด้วยใช่ไหมนะ เดี๋ยวหายใจไม่ออก โอ้ ดูทรายดิ <laughs> กระเด็นเต็มหัวเลย ดูชุดดิ <laughs> ต้องมีพ็อปของเขาด้วยอ่ะ นี่เร่งเครื่องแล้ว นี่ถ้าไม่มีแว่นนี่ยืนอยู่ใกล้ๆแบบนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าทรายมันกระเด็น ดูชุดดิ โอ้ยโอ้ยเข้าตา โอ้ย โอ้ย มือโปรยิงเองแล้ว ทรายไม่พอต้องไปปรับทรายใหม่ เดินกลับไปปรับทรายอีกละ ตอนนี้เกอิชาก็ ตาหายไปแล้วหนึ่งข้าง ยังยิงไม่เสร็จเลย มีปัญหาขัดข้องนิดหน่อย มันก็จะออก โอ้ย เกอิชาไปแล้ว ยังไม่เสร็จเลยต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งอะมั้ง ใช้เวลายิง ค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกัน ทรายเขาก็จะใช้เป็นทรายละเอียดเราธรรมดานี่แหละเนาะนี่ ใช้กับลม ใช้ลมเป็นแรงดัน สีก็หนาอยู่อะดูดิ มันก็ยิงยากนิดนึง ติดเครื่องอีกแล้ว เราต้องหลบแล้ว กว่าจะได้ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆเล่นเอาเหนื่อยเลย โหตอนนี้ทรายกระเด็นโดนหน้าตุ๊บตับตุ๊บตับเลย โหทรายกระเด็นเห็นไหมวิ่งว่างวิ่งว่างเลย <laughs> นี่ต้องมีแบบว่าพร้อมด้วย ตอนนี้ที่ทรายเต็มหัวแล้ว เราออกไกลๆก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จเลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปต่อ เราจะพา ป๋า ไปคลินิกศัลยกรรม โอ้ย ไป เราจะไป เราต้องลากกันเลยทีเดียว วันนี้เราไม่มีผู้ช่วย โอเค ไว้ติดตาม เกอิชาเวอร์ชั่นต่อไป คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สะอาดเรียบร้อย บ๊ายบาย